ค่าจ้างในวันหยุดในระหว่างลาป่วย มีนายจ้างหลายรายถามว่า กรณีลูกจ้างใช้สิทธิลาป่วยเกิน สามสิบ วัน และหากในช่วงวันที่เกินไปตรงกับวันหยุด เช่น วันหยุดตามประเพณี วันหยุดประจำสัปดาห์ นายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างในวันหยุดดังกล่าวหรือไม่ คำตอบ นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างในวันลาป่วย สามสิบ วัน ส่วนในที่เกิน สามสิบ วัน หากไปตรงกับวันหยุด นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง เพราะช่วงที่ลาป่วยนั้น วันหยุดดังกล่าว ย่อมเกลื่อนกลืนไปในวันลาป่วยแล้ว เทียบฎีกาที่ แปดแปดแปดเก้าทับสองห้าสี่เจ็ด อันหนึ่ง หากนายจ้างมีข้อตกลงสภาพการจ้าง ว่านายจ้างจะจ่ายค่าจ้างในวันหยุดดังกล่าว ข้อตกลงเช่นนี้ ย่อมเป็นคุณประโยชน์แก่ลูกจ้าง เช่นนี้ นายจ้างก็ต้องจ่ายตามข้อตกลง ร่วมพูดคุยกับคนทำงานใต้คอมเมนต์ได้นะครับ